ดีจ้า วันนี้พี่กุ้งนางจะพาทำแกงกะทิ กุ้งแห้งกับมะละกอสดค่ะ มาดูกันค่ะว่า ทำแบบไหนรสชาติจะเป็นยังไง บอกเลยว่าวันนี้ไม่ผิดหวังค่ะทุกคน มาลองทำกันดูนะคะ หน้าตาดีใช่ไหมล่ะ อันดับแรกเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องมีนั่นก็คือกุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งเนื้อเนาะ เหมือนกับเขาตากแดดเดียวด้วยนะคะ มันจะไม่แข็งค่ะทุกคน พี่กุ้งก็ได้มานี่นะคะ เราก็ทำการแช่มันอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ หลังจากนั้นเราก็อาจแช่สัก10 นาทีแล้วเราก็ล้างหลายๆน้ำนะคะทุกคน แต่จริงๆกุ้งแห้งตัวนี้ไม่เค็มนะคะ และเราก็มาทำการนี่เลยค่ะมะละกอเนาะที่ได้มาจากตลาดค่ะ พี่กุ้งนางก็ เอามาหั่นหัวมันออกแล้วก็ นี่เลยค่ะ ออกเปลือกมันให้หมดเลยนะคะ ค่อยๆปอกไปค่ะ จะเห็นว่ามียางมะละกอด้วยนะคะทุกคน ถ้า ใครบางคนอาจจะแพ้ยางมะละกอทุกคนก็ใส่ถุงมือได้เนาะ คือพี่กุ้งนี่อึดค่ะ ไม่เป็นอะไรเนาะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างยางมะละกอออกก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดเลย และเราก็ ทำการ นี่เลยค่ะทำให้มันเป็นซี่เล็กๆแบบนี้ค่ะ ทุกคนสามารถที่จะสับมะละกอได้นะคะ แต่พี่กุ้งถนัดแบบนี้ค่ะมันง่ายและก็เร็วดีด้วยนะคะ เราก็จะทำเป็นฝอยๆซี่ๆแบบนี้นะคะ เพื่อเอามาแกงนะคะ ก็หั่นไปค่ะ จนกว่าเราจะ พอ นะคะ ของพี่กุ้งประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็มาเติมน้ำนะคะ เพื่อให้มะละกอของเราเนี่ยสด แล้วก็กรอบนะคะ และเราก็ไปเตรียมตั้งหม้อกันเลยค่ะ พี่กุ้งก็ จะใส่ น้ำกะทิสดนะคะ ประมาณ 600 ml ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงเผ็ดนะคะ ปักใต้ค่ะ รสนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ จัด จ้านเข้มข้นนะคะ แล้วก็กะปินะคะ 50 ml เครื่องแกง150 50 กรัม เครื่องแกง 150 กรัมนะคะทุกคน ละลายดีแล้วนะคะ พี่กุ้งก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปค่ะ 1 ช้อนชาเนาะ จากนั้นก็ใส่เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ยังไง แล้วก็ใส่ผงปรุงรสอีก1ช้อนชาพูนๆค่ะทุกคน นะคะ สูตรพี่กุ้งบอกไว้ด้านหน้าแล้วนะคะ แล้วเราก็ทำการ คนค่ะ ให้เครื่องมันเข้ากับน้ำกะทิ พอ กะทิเดือดนะคะ เราก็นี่เลยค่ะ ใส่กุ้งแห้งที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ สะเด็ดน้ำเสร็จก็เอามาใส่ได้เลยค่ะ ก็คนเล็กน้อยค่ะทุกคน แกงกะทิของพี่กุ้งนางเนาะ จะไม่ให้กะทิมัน เรียกว่า แตกมันนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะคะ พอเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราตั้งดูว่าเครื่องมันละลายดีหรือยังนะคะ ค่อยๆคนไปค่ะ ยิ่งปล่อยนานยิ่งดีนะคะ เพราะมันจะทำให้กุ้งแห้งของเราเนี่ย คือมันจะนิ่มลงมากๆเลยนะคะ แต่พยายามอย่าให้กะทิเรามันแตกมันค่ะ พอมันเดือดได้ที่แล้ว พี่กุ้งก็ เอามะละกอนะคะ ที่เตรียมเอาไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ให้หมดเลย บอกเลยนะคะว่าเมนูนี้เป็นเมนูบ้านๆมากๆค่ะนะคะ ที่พี่กุ้งทำกินบ่อยมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญมันรสชาติดีมาก กินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะทุกคน เราก็คนนะคะ ให้มันเดือดนิดนึง ทิ้งให้มันเดือดสักพักหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นพอเดือดดีแล้วพี่กุ้งขอชิมนะคะ ได้ที่ค่ะ รสชาตินี้เลยที่พี่กุ้งต้องการเนาะ ยังไงทุกคนก็เติมรสที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ ตบท้ายด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะทุกคนขาดไม่ได้เลย มันจะเพิ่มรสชาติของ แกงกะทิของเราเนี่ยให้หอมมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะทุกคน ขอให้มีเครื่องแกงดีๆนะ พี่กุ้งบอกเลย อาหารปักใต้เนี่ยคือเครื่องแกงนะคะ ต้องเข้มข้นเผ็ดกำลังดีนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ลองไปทำได้เลยค่ะ ทำไม่ยากค่ะทุกคน อร่อยแน่นอนพี่กุ้งรับรองนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ